ค่ะตรงนี้ เป็นบ่อน้ำที่เขาสมัยก่อนเขาเอารถนะคะคันใหญ่ๆมาขุดดินนะคะ แล้วก็ น้ำมันก็มานะคะ อันนี้คือแฟนเล่าให้ฟังนะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นู่นค่ะ เดินไปแล้วค่ะ อยากเล่นน้ำเต็มที่ เดินมาเห็นคนเล่นน้ำกันเต็มเลยนะคะ ฝั่งนู้นเพียบเลยค่ะ เนาะ ตรงนี้ก็มีค่ะ มีคนเล่นน้ำกัน มีคนเอาโต๊ะมาตั้งด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นที่แบบ นั่งพักกัน <laughs> มีคนกระโดดน้ำตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เป็นทางลงได้นะคะ ข้างล่างเนี้ยค่ะ โอ้ มีคนว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ <laughs> ฮัลโหล <laughs> เราไม่เล่นนะคะ น้ำเย็นมาก <laughs> น้ำเย็นจริงๆนะคะ ต่อให้ช่วงซัมเมอร์ตอนนี้ก็คืออากาศมันยังเย็นอยู่ แล้วก็ เราว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็คือไม่แข็ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเพิ่งจะว่ายน้ำเป็นด้วย น้ำตรงนี้นะคะ ลึกมากค่ะ ก็เลยไม่เล่นดีกว่า ไม่เหมือนบ้านเรานะ นี่หนาวค่ะ น้ำเย็น
Ja, die ist noch in Norddeutschland. Ne? Ja,